สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Dinkum คลิปนี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง เจ็ดโมงเช้า ตอนเช้ามาแล้วก็ไปหาคุณยาย เพื่อรับภารกิจ สวัสดีครับคุณยาย มีอะไร ทำไหมครับ กินอะไรดีอ่ะ อืม มะนาวเผาไหม คุณยายจะกินอะไร เดี๋ยวนะ ลองดูภารกิจ ให้คุณกิน อะไรกัน น่าจะกินอะไรก็ได้มั้ง เรามีมะนาวเผาเนาะ เดี๋ยวลองเอามะนาวเผาให้คุณยายกิน นี่ของคุณ มะนาวครับ ขอบคุณครับ นี่คือรางวัล ได้เงินหมื่นหนึ่ง โอเค ไป เราก็ไปหาคุณจอห์นต่อ คุณจอห์นครับ สวัสดีครับ มีอะไรผมช่วยไหมครับ ผีเสื้อดวงจันทร์สีน้ำเงิน บลูมูนเนาะ โอเค รู้สึกเราจะมีนะ นี่ปะ ไม่ใช่ อีกตัวหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง อืม สงสัยเราต้องไปดูตรงนี้ เอ่อ อันนี้เราก็หยิบ ไม่ใช่ นี่ผีเสื้อบลูมูน โอเค ไป ลงครับ ผมเอาผีเสื้อมาให้ครับ นะ ต้องการคุยก่อนใช่ไหม โอเค มา เรามาส่ง นี่ครับ ผีเสื้อสีน้ำเงินของคุณลุง นี่ ขอบคุณครับ ได้ของรางวัลคือ อะไรล่ะ คืออย่างเนาะ เอาไว้กินใช่ไหม บวกเลือด หัวใจหนึ่ง เลือดสิบห้า Energy หก บวก Energy สามสิบ น่าจะกินนั่นแหละนะ โอเค อ่า เรามาซื้อขวานเพิ่ม ลุงครับ ขอซื้อขวานเพิ่มครับ เรียบร้อย ต่อไปเราก็มาเก็บ เก็บของก่อน เก็บผีเสื้อก่อน พวกนี้เก็บ มีขวานเนาะ ตัว แต่ตกปลาสำรองนี้ มีขวานสำรอง นี่น่าเป็นอาหาร อันนี้ขาย ขวาน ขวาน โอเค ขวานสำรอง ที่ตกปลา เราก็ซื้อใหม่เลยแล้วกันเนาะ สำรอง ลงครับผมมาขายของ เดี๋ยวนะ ดู quest รายวันก่อน สร้างเครื่องมือใหม่ แร่ห้าอัน แล้วก็พืช เมล็ดพืชสี่อัน งั้นก็ มาขายของก่อน ขายครับผม นี่ขายให้หมดเลย ดูสิ จะได้เท่าไหร่ สามหมื่นหนึ่ง โอเค ได้ โอ้ ได้ตั๋วสิบสองอันแน่ ซื้อเบ็ดเพิ่ม อันนี้คือเบ็ดสำรอง เบ็ดสำรอง อันนี้น่าจะขายเนาะ เป็นแสนแล้ว โอเค ได้อีกสองร้อยห้าสิบ อืม โอเค มิตรภาพ สิบเอ็ดทับสิบ โอเค ต่อไปเราก็มาดู ใบอนุญาตเราสามารถซื้ออะไรเพิ่มได้ไหม การขุดลึกน่าจะเป็นเหมือง โอ้ สามพันห้า นี่ไงตกปลาเวลสอง ตรวจจับโลหะกับดัก จัดการขาย ก่อสร้าง เอาตกปลาก่อนดีกว่าเนาะ อ่า มา เราตกปลาเป็นเวลสอง ใบอนุญาตตกปลาระดับสองได้ที่ตกปลาทองแดงมา เดี๋ยวเราค่อยมาคราฟนะอ่ะ อันนี้เราจะพังแล้วนี่ เออ เดี๋ยวเรามาคราฟ เอาไปเก็บก่อน เอาตั๋วมาเก็บด้วย เก็บตั๋วก่อน แล้วก็ ที่ตกปลาที่จะพัง อันนี้เอามาใช้ โอเค ต่อไปเราไปขุด แร่เนาะ ปลาอ่ะ เก็บไว้ก่อน เอาที่ขุด ที่ขุดเราได้ทองแดงหรือยัง ใบอนุญาต เนี่ยเราไปดูโต๊ะสิว่า เราสามารถคราฟ อ่ะ คราฟได้แล้วนี่ งั้นเดี๋ยวเราไปขุดอันนี้ให้มันเกือบพังก่อนเนาะ อ่ะ เราไปทำ quest กันดีกว่า ขุดแร่ห้าก้อน อันนี้ quest อะไรวะ ถ่ายรูปเหรอ อ่ะ โอเค รับละ เรามาดูซิว่าเขาให้ถ่ายรูปที่ไหน แต่เราไม่มีกล้องเนาะ อืม ไม่เป็นไร เอ่อ เราไปขุดแร่ น่าจะเป็นแร่เนาะ ห้า all rock ก็คือน่าจะเป็นแร่ห้าก้อน ต่อไปเราหา เราไปทาง ทางนี้ อุ้ย อึ เก็บอึก่อน เอาไปขายได้ อืม แร่ แร่ เราก็กระโดดฝั่งนู้นดู จุ๋ง เก็บมะนาว แร่อยู่ตรงไหนเนาะ ฝั่งนี้แร่ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูบนก่อน เผื่อจะมี อันนี้หมา หมาเยอะ ดอกไม้ เก็บดอกไม้ไปขาย อันนี้มีจอมปลวก อ่ะ ขุดไปก่อน อ่า แร่ แร่ เสียงตื่นเต้น มาฝั่งนี้ดู อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อนก นี่เจอแร่แล้ว สามก้อน ห้าอัน หรือว่าเราต้องขุดห้าก้อน จากแมลงนี้ดีกว่า ใช่ไหมนี่คือแมลงใช่ไหม ชึบ นี่เราก็ไปขุด หาแร่ก่อน ต้นกระบองเพชร ทำเรา เอากลับไปปลูก โอเคเอา ต้นกระบองเพชรกลับไปปลูกด้วย แร่แร่อยู่ไหน นี่แร่นี่ กินมะนาวก่อน ดูภารกิจสิอะไรสำเร็จ อ๋อเก็บเกี่ยวโอเค ขุดแร่ มันไม่ใช่แร่มันเป็น แร่ควอตซ์อ่ะ อืม ทางนี้เราเคยมายัง นี่นี่นี่แร่แร่เกือบเลย อันนี้น่าจะเป็น ดีบุก หินอ่อ ตรงนี้มีไหมไม่มี เก็บเปลือกหอยไป แร่มีอีกไหมอุ้ยถัง ถัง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  นี่แน่ สองถังสองถัง อันนี้นกกระจอกเทศ อันนั้นหมากัดกับจิงโจ้ นี่แร่อีกอันนึงสองก้อน น่าจะสามก้อนใหญ่ละโอเคนี่น่าจะเป็นก้อนที่สี่ เหลืออีกหนึ่งก้อน เก็บหอยก่อน โอ้นี่หอยเยอะ เดี๋ยวเราหาแร่ตรงนี้ก่อนอืม ต้องไปตรงนู้นดู ของยังไม่เต็มโอเคจับไปตัว นี่แร่ก้อนหนึ่งนี่ ครบเรียบร้อย ตักไอ้นี่กลับไปอันหนึ่ง ต่อไปเราก็ หาเมล็ดพืชกับสร้างของใหม่นะโอเคงั้นเรากลับบ้านก่อน บ้านเรา อยู่ทางขวา อ๋อนี่เหรอที่ถ่ายรูปอ๋อ เราไม่มีกล้องนะเดี๋ยวเราวิ่งมาทางนี้แล้วก็ลงมาข้างล่าง ไป กลับบ้าน ระหว่างทางก็เก็บ ทรัพยากรไปขาย นก ว่างๆค่อยมาจับอ่ะตรงนี้เมล็ด พืชเยอะเนาะ นี่ ปึ๊บ พืช เมล็ดป่า ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอหรือปลูก อืมเดี๋ยวลองปลูกดูสิ อ๋อปลูก สี่อัน โอเคเรียบร้อย ไปอุ้ยมีถัง นี่เลยถัง กินมะนาว แล้วก็ถัง เออ นี่เนาะที่เรามา ไหนลองสิ อีกทีนึง อ๋อ ได้ป้าย ไป กลับบ้าน เปิดแผนที่ อ๋อ ลงมา โอเค เลาะตามนี้มา จิงโจ้ จิงโจ้ มีไอ้เข้ไหม มองซ้าย มองขวา ไม่มี โดด อ้าว ไม่ได้โดด ปึ๊บ มาแล้ว เก็บหอย เรามาสร้างวุธใหม่ก่อน บ่ายสามเหรอ คุณจอน ผมมาขายของครับ เดี๋ยวเพิ่งปิดนะครับ อ่า เรามาขายผีเสื้อ อันนี้เดี๋ยวไปวาง หอยด้วย อ่ะ น่าจะแค่นี้เนาะ เดี๋ยวนี้ไปวางไว้ แมลงนี่ก็วาง โอเค ขายดอกไม้ด้วย ได้เจ็ดพัน มีอยู่เก้าหมื่น สร้างของเหรอ อ่า สร้างอะไรดี อันนี้ไหม ไม้กำกระดานหนึ่ง เรซินสอง เก็บของก่อน เก็บมะนาว อันนี้ของกินได้ อ่ะ ไม่ได้ขายอุนจิเนาะ สปริง ป้าย เนี่ยนี้ปลูก นี้จะพังละ ส่วนแมลงเราไปวาง ไปวางก่อน อ่า ตู้จดหมายมีอะไรเนาะ จากคุณยาย อ๋อ New Level Fish License คือใบอนุญาตตกปลา โอเค ครับ เราเอาเรซินกับไม้กัมเนาะ อ่า ไม้กัม อันหนึ่งเป็นกระดาน แล้วก็เรซินสองอัน เราไปเรื่อยก่อน แล้วก็มาสร้างโต๊ะครับ นี่ไม้ นี่เรียบร้อยสร้างเครื่องมือ เควสรายวันสำเร็จ ได้ไม้ตะบอง นี่เนี่ย ตุก อ่า เรามีอันนี้นะ อะไรนะ พวกที่เราเอา ดินมา เรามา ตรงนี้ก็ได้เนาะ อืม ตรงนี้แล้วกัน วางแล้วก็เก็บ ทำเป็นพื้นที่ เผื่อต้นโกงกางจะขึ้น พอไหม หก เจ็ด แปด อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ เก้า โอเค พอละ เราก็เอาดินที่เหลือมา วางตรงนี้แล้วกัน ตึ๊บ เราก็มาปลูกต้นตะบองเพชร อันนี้อะไร ดอกไม้ เก็บ เก็บไปขาย นี่มีต้นไม้โตตรงนี้ละ ต้นตะบองเพชรเราปลูกไว้ตรงไหน เราปลูกนี้ โอเค อืม เราก็มาขุดนี่ แล้วก็โยน ตุ๊บ ตอนนี้ ห้าโมงสี่สิบแปดนาที โอเค ต้นตะบองเพชรเรียบร้อย ไหนดูสิ ต้นมะนาวที่เราปลูก ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ โอเค บัวเรียบร้อย นี่ไม้ตะบอง อันนี้ดอกไม้อุจิเก็บ โอเค งั้นเราไปเก็บของก่อน เอ๊ะ อ้าว เราโยนพวกทิ้งทำไม เก็บอันนี้ อืม นี่เราได้สปริงมาสามอันละ ป้ายเก่า เราก็มาเก็บ นี่กินได้ ดอกไม้ อ่า เก็บกุญจีเดี๋ยวไปขาย ขวาน pickaxe อ๋อ pickaxe จะพังละ เราไปคุณจร อ๋อ คุณจรปิดร้านเลยเนาะ อุ๊ย ไอหลาม นี่เนี่ย ได้ไหม ฉลาม เราแทงฉลาม มา เราวันนี้เราต้องได้กินฉลาม ฉลาม อ้าว ฉลามหนี อดกินเลย มามา เราล่อฉลามมาไหม ไม่มา ฉลามไม่มา อันนี้เราเก็บได้ไหม ไอ้ ไอ้ต้นสาหร่ายตรงนี้ อืม ได้เนาะ ฉลามไปโน่นแล้ว อดกินเลยเนื้อฉลาม รู้สึกเราจะมีซีดีครบนะ ซีดีนี้สอง แล้วก็อันนี้หนึ่ง ผ่านสอง ซีดีหนึ่ง กระดาษจำนวนหนึ่ง อ่ะ เอาของว่าใส่ดู อันนี้ อันนี้ ขาดสายไฟกับ เมนบอร์ดมั้ง เดี๋ยวก็เจอ อ่ะ เก็บของ สายไฟเราไม่มีเนาะ กับเมนบอร์ด อันนี้สาหร่ายทะเล กินได้บ่ไม่รู้ ไว้นี้ก่อน อุนจิ อันนี้หอย หอยเอาไปขายลุงพรุ่งนี้ อันนี้หอยขายพรุ่งนี้ปุ๊บ เราก็ ว่างๆเราก็มาตกปลา เบ็ดอันนั้นเดี๋ยวไปทำเป็นเลเวลสอง เรามาตกปลา ตรงไหนดี ปลาทะเลแล้วกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้ว ตกสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ จุ๊บ กินไหม ตรงนู้นตัวใหญ่ตัว อ่ะ ไม่ได้หรอ ใกล้ไปมั้ง ตัวนี้ล่ะ น่าจะใกล้ไปแหละ อืม ดูสิ ได้ไหม เอาไม่ได้ พอแล้ว กลับบ้านดีกว่า เก็บอุนจิไปขาย เควสรายวันเรียบร้อย เสาไฟฟ้าก็ขาดบางอย่าง เดี๋ยวก็เสร็จ ปลูกต้นกระบองเพชรเรียบร้อย อันนี้หอยไปขายขายอ่ะขายไว้นี่ เอาอุจิมาอุจิมาขายครับ อันนี้เมล็ดต้นไม้ต้นต้นกำ อ่ามีเป็นร้อย ขวานอันนี้เราไปทำเบ็ดตกปลาอ่ะว่างๆเราก็มาทำเบ็ดตกปลา อันนี้เก็บก่อน เบ็ดตกปลาทองแดงเราใช้ทองแดงสองอัน เรียบร้อย เบ็ดตกปลาทองแดง pickaxe อืมเดี๋ยวอีกหน่อยเนาะเดี๋ยวค่อย ค่อยมาทำ อ่ะเราเก็บ อันนี้มาใช้ก่อนเบ็ดตกปลานี้เอาไว้ไว้นี่ก่อน เรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้สามทุ่ม ครึ่ง น่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วเพราะเราทำ quest หมดแล้วตอนนี้ นี่ที่เค quest รายวัน งาน อันนี้น่าจะล่าปีศาจเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปถ่ายรูปแล้วกันเนาะ มันมีจุด mark บนแผนที่ เนี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้เราต้องถ่ายรูปยังไงไม่รู้ เนาะ ถือไม้ตะบอง โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ